สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ เป็นไพ่ Magical Spell Cards ค่ะ ก็อธิษฐานกันเลย ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านไพ่ Magical Spell Cards ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เป็นไพ่ที่สวยแล้วก็ น่ารักดีค่ะ Friendship มิตรภาพ ตอนนี้เบื้องบนบอกว่า พลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาเนี่ย จะนำมาถึงมิตรภาพที่แท้จริง การแบ่งปันเสียงหัวเราะความเข้าอกเข้าใจกันและกัน โอ้โหอบอุ่นจังเลย Wisdom โอ้โห คือ ต้องบอกเลยมันเป็นพลังงานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักและเมตตาเพื่อนๆมากเลยนะคะ พลังงานแห่งแบบ ให้มิตรภาพแล้วอ่ะยังถึงซึ่งภูมิปัญญาสติปัญญาที่ฉลาด ฉลาดนี่คือวิชาเนาะวิชา knowledge ความรอบรู้ที่เพื่อนๆมีอ่ะเนี่ยเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอ่ะ คือ นะคือท่านจะให้พลังงานของสติและปัญญาญาณความฉลาดรอบคอบรอบรู้เนี่ยเข้ามาถึงเพื่อนๆเลยนะคะ มันจะมาแบบ set up ใหม่อ่ะมา set up ใหม่ให้พลังงานของเพื่อนๆนะ สามารถ ดูพลังงานจากแสงจันทร์ได้ด้วยนะคะ ใครเพื่อนๆที่แบบอยากมองพระจันทร์หรือเดินไปอาบแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีนะคะเนี่ย น่ารักจังเลยค่ะนกฮูกมาเป็นคู่ด้วยนะ มาเป็นคู่เป็นมิตรภาพที่เนี่ย เข้าอกเข้าใจเนาะอุ้ย ที่แท้จริงเลย Harmony โอ้ยอะไรจะขนาดหนาดเพื่อนๆค่ะ คือ เรียกว่าความเมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเบื้องบนนี้ไม่มีประมาณจริงๆเลย ไม่มีประมาณความรักความเมตตาไม่มีประมาณ คือ เพื่อนๆสามารถแบ่งปันเนาะแบ่งปัน เรียกว่าความจิตวิญญาณภายในของเพื่อนๆสิ่ง